ไหนล่ะที่พระเจ้าจะเสด็จกลับมาไม่เห็นมาเลย ปีไหนปีเล่าก็เห็นแต่พูดแบบนี้ บอกว่าจะมาจะมาก็ไม่เห็นมา และตกลงจะมาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าพระเจ้าไม่มีจริง พี่น้องครับทำไมพระเจ้ายังไม่มารู้ไหมครับ ก็เพราะว่าพระองค์ต้องการให้เรากลับใจจากบาป ถ้าพระองค์เอาชีวิตของเรากลับคืนไป เรามั่นใจไหมครับว่าเราจะได้อยู่กับพระองค์ ถ้าวันนี้เรากำลังล่วงประเวณี เรากำลังค้ายาบ้า เราเรากำลังยักยอกเงิน เรากำลังพูดไม่ดี เรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่ขัดแย้งกับน้ำพระทัยของพระเจ้า และพระองค์เอาชีวิตของเรากลับคืนไป เราจะทำอย่างไร ทำไมคนมากมายถึงกลัวตาย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะตายแล้วไม่รู้จะไปไหน เจ็บป่วยนิดหน่อยก็วิ่งเข้าโรงพยาบาล พี่น้องครับ วันนี้ที่เรายังหายใจอยู่ก็เพราะว่าพระองค์ให้โอกาสเพื่อที่เราจะกลับใจแสวงหาพระเจ้า ชีวิตของเราไม่ได้เป็นของเรา ถ้าเป็นของเราเราก็สามารถที่จะควบคุมกำหนดชีวิตของตัวเองได้ แต่วันนี้เราเองก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมปัญหา ควบคุมบางสิ่งบางอย่างได้เลยจริงไหมครับ ที่พระเจ้ายังไม่กลับมา ก็เพราะว่าพระองค์อดทนอดกลั้นเพื่อให้เรากลับใจจากบาปแสวงหาพระองค์ ในพระคัมภีร์บอกว่า วันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั้น พระองค์จะกลับมาเหมือนอย่างขโมยย่อง แน่นอนว่าขโมยก่อนที่เขาจะขึ้นบ้านใคร เขาก็คงไม่ประกาศให้กับเจ้าของบ้านรู้จริงไหมครับ ถ้าเกิดว่าประกาศให้กับเจ้าของบ้านรู้ แจ้งให้เจ้าของบ้านรู้ เจ้าของบ้านก็สามารถที่จะเตรียมตัวรับมือได้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเหมือนอย่างขโมยย่อง แสดงว่าในชั่วโมงในวันเวลาที่เราไม่คิดไม่ฝันนะครับ พระเจ้าอาจจะเสด็จกลับมา เพราะพระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้เรากลับใจ นี่คือเหตุผลที่ว่าพระองค์ยังอดทนรอคอยเราอยู่ ไม่ว่าพี่น้องเป็นคริสเตียนแล้ว หรือยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ขอให้พี่น้องกลับใจจากบาปแสวงหาพระเจ้านะครับ ถ้าพระองค์จะมาวันนี้พรุ่งนี้พระองค์ก็มาได้ แต่ที่พระองค์ยังไม่มาก็เพราะพระองค์อดทน ถ้าพระเจ้ามีหัวใจเหมือนมนุษย์ เราก็คงตายหมดแล้ว แต่ว่าพระองค์นั้นทรงมีพระคุณความรักยิ่งใหญ่ นี่คือเหตุผลที่ว่าพระองค์รอคุณ นี่คือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์ยังไม่เสด็จกลับมา แต่ผมไม่ได้บอกว่าพระองค์จะไม่มานะครับ พระองค์มาแน่นอน แต่เพียงแค่ว่าเราต้องรอ เหมือนกับรอปอภอเหมือนกับคนเฝ้ายาม แน่นอนว่าคนเฝ้ายามไม่รู้ว่าโจรจะมาเมื่อไหร่ สิ่งหนึ่งที่ยามต้องทำคือห้ามหลับ ห้ามหลับ ถ้าหลับแล้ว โจรเข้ามาขโมยของในบริษัท ขโมยของในบ้านจัดสรร แน่นอนว่า ยามต้องรับผิดชอบ ชีวิตของเราก็เปรียบเสมือนยาม พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราหลับไหล คำว่าหลับหมายถึงอะไร การที่เราหลงคล้อยไปตามกระแสของโลก ค่านิยมของโลก ว่าต้องมีบ้าน ต้องมีรถ ต้องมีชื่อเสียงเงินทอง ถึงจะเป็นคน พี่น้องครับ นั่นคือการหลับไหล พระเจ้าไม่ได้บอกว่าห้ามมี แต่บอกว่าห้ามรักสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่อยู่ในโลกทุกอย่างที่เรามองเห็นด้วยตานั่นก็คือทราย พระองค์ต้องการให้เราแสวงหาพระองค์ พึ่งพาพระองค์ รักและยำเกรงพระองค์เชื่อฟังพระองค์ โลกนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวที่อยู่ถาวรนิรันดร์ของมนุษย์เรา ก็คือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าที่ไม่มีความเจ็บความปวดความตายการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นอีกต่อไป ที่นั่นไม่มี นั่นคือสวรรค์ที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคุณและผมนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดที่อยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น ก็สามารถที่จะติดตามในช่องเพจและในช่อง TikTok ได้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ